ความรักไม่มีถูกไม่มีผิด แต่เขารักคุณเพราะอะไรเรามาดูกันค่ะ คุณเนี่ยเป็นคนที่พยายามเก่งมากๆค่ะ พยายามมากอดทนมากในความสัมพันธ์นี้ค่ะ เขาเห็นถึงความพยายามของคุณค่ะ หลายครั้งที่เขาก็อาจจะทำไม่ดีกับคุณ เขาอาจจะทำให้คุณทุกข์ใจ หรือว่าปิดกั้นคุณในการสื่อสารและก็การเข้าถึงตัวเขาค่ะ แต่เขาเองก็อยากจะลองดูเหมือนกันนะ ว่าคุณจะพยายามต่อความสัมพันธ์นี้มากน้อยแค่ไหนค่ะ คุณเป็นคนที่เจ็บไม่จำค่ะ เขาคงไม่เคยเจอใครแบบคุณที่แม้ว่าเขาจะผู้ร้าย หรือว่าทำร้ายคุณก็ตามค่ะ คุณก็คงยังอดทนและก็เฝ้ารอเขาอย่างจงรักภักดีค่ะ อาจจะโหดไปสักหน่อยนะคะ แต่เขาก็เห็นค่ะ เห็นในความรัก เห็นในความพยายามของคุณค่ะ เขารู้ดีว่าจริงๆแล้วคุณเป็นคนที่ดี เป็นคนที่ใครๆเขาก็ชอบ เป็นคนที่ใครหลายคนหมายปองค่ะ เขาจึงอยากรู้ว่าในความสัมพันธ์เนี้ยคุณจริงใจกับเขามากแค่ไหน ถ้าคุณแกล้งมาแหย่เขา ถ้าคุณแกล้งมาทำดีกับเขา เพื่อที่จะโปรยเสน่ห์ใส่เขาเขาไม่ยอมค่ะ เพราะฉะนั้นการที่คุณเข้ามาในความสัมพันธ์นี้เขาอยากลองใจคุณดูสิคะว่า คุณจะอดทนแค่ไหน คุณจะพยายามแค่ไหน เพราะเขารู้ว่าหัวใจของเขามีค่ามากๆ และอยากจะบอกว่าเขาตกหลุมรักคุณด้วยเช่นกันค่ะ เขากลัวเหลือเกินค่ะ กลัวว่าคุณจะเข้ามาหลอกเขาค่ะ คุณคือคนที่เขาสนใจนะ คุณไม่รู้หรอกว่าเขาสนใจคุณตั้งแต่แรกเจอค่ะ เขาแอบมีใจ แอบหลงรัก แล้วก็แอบคิดถึงคุณด้วยค่ะ เขาอยากรู้ว่าบ้านคุณอยู่ไหน คุณทำอะไร ชีวิตของคุณเป็นอย่างไร และอยากจะรู้ว่าคุณเนี่ยโสดจริงหรือเปล่าค่ะ แน่นอนว่าในความสัมพันธ์นี้หลังจากที่รู้จักแล้วก็อยู่ด้วยกันมาพักหนึ่งแล้ว เขารู้สึกว่าคุณกับเขาไปด้วยกันได้ดีค่ะ คุณมีเป้าหมาย มีหน้าที่การงานแล้วก็การใช้ชีวิตที่อยากประสบความสำเร็จ มีเป้าหมายเหมือนกันเลย เพราะฉะนั้นการได้มาเจอกับคุณเขาคิดไม่ผิดจริงๆค่ะ ผ่านช่วงทดสอบมาแล้ว เขารู้สึกว่าคุณคือเพื่อนร่วมเดินทางชีวิตของเขาทั้งชีวิตได้ดีเลย เขาตกหลุมรักคุณจนรู้สึกว่าคุณนี่แหละคือคนในชีวิตของเขา คุณนี่แหละคือคู่ครองของเขา และคุณนี่แหละคือคนที่เขามั่นใจว่าจะแต่งงานแล้วก็อยู่ด้วยกันไปตลอดทั้งชีวิตค่ะ